เดี๋ยวเราจะมาทำแผนที่นะครับ แผนที่ เอ่อเหมือนกับป้ายโฆษณาอะไรอย่างงี้นะครับ เดี๋ยววิธีการคือทำจาก Canva นะครับทำจาก Canva เลย ก็เปิด Canva ออกมานะครับ แล้วก็ไปที่ อันนี้นะครับ สมมติว่าผมจะสร้างเป็น Facebook Post แล้วกันเนาะ ผมก็กดนี้ Create Facebook Post นะครับ อ่า หรือว่าใครที่อยากจะได้ไซส์ไหนก็ไปปรับเอานะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็อัปโหลดรูปภาพขึ้นมานะครับ รูปภาพที่เราจะต้องทำแมปนะครับ สมมติว่าผมใช้รูปภาพนี้แล้วกัน นี่นะครับ อัปโหลดมาแล้วนะครับ ก็ได้รูปภาพนี้ โอเค มันยาวใช่ไหมครับ เราก็ปรับเอานะครับ เราก็ปรับเอา เอาที่เหมาะสมนะครับ ประมาณนี้ อ่า อันนี้คือแปลงที่ดินนะครับ แล้วก็อันนี้คืออำเภอแล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้คือโรงพยาบาลแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะมาปักหมุดกันนะครับ มาที่ซ้ายมือของเรานะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า อ่า มาเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ element นะครับ element แล้วก็พิมพ์ว่า pin นะครับ pin แล้วก็กดตรงนี้นะครับ see all ที่กราฟิกนะครับ แล้วก็เราก็หาหมุดที่เราชอบนะครับ แบบไหนหน้าตาไหน อ่า ผมเอาแบบนี้แล้วกัน แบบนี้ฟรีนะครับ ก็เลือกอันนี้ ย่อขยายได้นะครับ ปักไว้ เลื่อนไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปลายทางอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่นี่แล้วก็ duplicate เลยครับ duplicate ก็คือการโคลนออกมาอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้ อันนี้มันใหญ่ไปหรือเปล่าก็เล็กลงหน่อยนึงก็ได้นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็สร้างอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ duplicate อีกอันหนึ่งมาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่า ทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเรามีอยู่สามหมุดนะครับ หมุด เอ่อ ต้นทาง หมุดปลายทาง สองอันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะใส่ลูกศรชี้ไปนะครับ ลูกศรชี้ไปก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาพิมพ์ว่า line นะครับ line นะครับ แล้วก็ shape see all นะครับ แล้วก็มาเลือกเป็นลูกศร มีให้เลือกหลายแบบนะครับ เราเลือกแบบนี้นะครับ อ่า default ของมันเขาเป็นสีขาวใช่ไหม เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองตรงนี้นะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ แล้วก็เราก็ลากหางมันมานะครับ หางมาที่ตรงนี้หมุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ปลายทางชี้ไปนี่นะครับ อ่า เสร็จแล้วจะสร้างอีกอันหนึ่งก็กด duplicate เลยนะครับ แล้วก็เอาหัวมาตรงนี้ แล้วก็หางมาตรงนี้นะครับ อ่า ทีนี้เนี่ยผมจะให้ดูว่า ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยมันถูกเส้นทับอยู่นะครับ เราอยากจะให้มันอยู่บนเส้นใช่ไหมครับ เราก็เอาเมาส์มาวางตรงหมุดนะครับ แล้วก็คลิก เสร็จแล้ว move ไปที่อันนี้ครับ ที่ layer นะครับ แล้วก็ให้มันมาอยู่หน้าสุดก็คือ bring to front นะครับ bring to front อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อ่า เราได้ เห็นไหมฮะ แล้วก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราอยากใส่รูปภาพ เอ้ย เราอยากใส่ข้อความใช่ไหมครับ เราก็ไปที่ text นะครับ text แล้วก็กดใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ เอ่อ อำเภอ ก็ใส่ข้อความเข้าไปว่าห่างจากอำเภอเท่าไหร่ อำเภอ สาม เค เอ็ม รูปภาพมันอาจจะกลืนใช่ไหมครับ ตัวหนังสืออาจจะกลืน แล้วก็ใส่เป็นเอฟเฟกต์ แล้วก็นะครับ เป็นสีแดงใช่ไหมแล้วก็นี่ครับ ย่อหน่อย ใส่บนตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ duplicate อีกอันนึงนะครับ ไปไว้อันนี้นะครับ เป็นอะไรครับ โรงพยาบาล ก็สามกิโลเหมือนกันนะครับ duplicate อีกอันนึงมาไว้อันนี้นะครับ แปลงที่ดิน อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเห็นไหมครับ อยากได้รายละเอียดอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ ไม่ได้ยากนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆ ทำจาก Canva นะครับ เสร็จแล้วก็กดแชร์ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ ก็อยากได้ความละเอียดเท่าไหร่ก็ปรับได้นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะให้มันเขาเรียกว่าอะไร มี background transparency ก็คือมันใสๆอย่างเงี้ยครับ มันต้องใช้แบบโปรเนาะ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้แบบโปรเนี่ย มันก็คือทำปกติธรรมดาเลยนะครับ ก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ กดดาวน์โหลดได้เลย แค่นั้นเองนะครับ ก็จะได้รูปภาพออกมา แล้วก็ไปใช้เป็นพวก แอดโฆษณา หรือว่าจะไปโพสต์ใน Facebook อะไรก็ได้นะครับ